เห็นไหมครับ เห็นไหม พี่ๆเห็นไหมฮะ เห็นอะไรไหมฮะ เห็นแสงไฟนะครับ เห็นแสงไฟแดงๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองส่องแบบซูมๆเข้าไปดูนะครับ โอ้โห ตรงนี้น่าจะเป็นถังต้มนะฮะ น่าจะเป็นถังต้มนะครับ ต้ม ข้าวโพดนะฮะ ข้าวเหนียว สวิตไว้ สองห้า เอฟ หนึ่ง ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะพาแบบซูมเข้าไปใกล้ๆนะฮะ ไฟแบบแดง ใกล้เข้ามาแล้วฮะ ดูควันครับ ดูควันขึ้น ข้างล่างเป็นไฟนะครับ เป็นวิธีนึ่งแบบโบราณโบราณนะฮะ คือใส่ถังเหล็กนึ่งนะฮะเนาะ ซึ่งจะนำไปส่งขายพรุ่งนี้เช้านะฮะ เดี๋ยวผมซูมไปใกล้ๆนะครับ ดูควันฮะ ดูควันขึ้นนะครับ ข้างบนใช้แผ่นกระเบื้องนะครับ กระเบื้องแกรนิโต้เนาะ แผ่นเรียบนะฮะ ปิด แทนฝาถังไว้เนาะ ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะฮะ เผื่อต้มเสร็จนะครับ ก็จะนำมาขายพรุ่งนี้เช้านะฮะ เป็นแบบบ้านนอกบ้านนอกนะครับ ใครพอจะมีประสบการณ์แบบนี้บ้างนะฮะ หาดูยากมากนะครับ วิธีการนึ่งนะครับ ข้าวโพดข้าวเหนียวฮะ นมนึ่งข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับ สา สายพันธุ์นะครับ สวีทไวท์ สองห้า เอฟ หนึ่ง นะครับ ลูกผสมหวานกรอบอร่อยมากนะฮะ ใช้เวลาเพียงแค่สอง สอง สองชั่วโมงนะฮะ ก็เสร็จภารกิจเรียบร้อยก็จะนำมาใส่ถุงขายกันต่อในพรุ่งนี้เช้านะครับ ครับ บางคนก็แอบ อ่า คิดถึงบรรยากาศ แบบบ้านๆนะฮะ เนาะ โอ้โห หายากมากครับ หาดูยากมากครับ วิธีต้มนะฮะ ข้าวโพดแบบโบราณโบราณนะครับ นี่ฮะ ต้มแบบมืดๆนะครับ ใช้ไฟส่องไปเนาะ ตรงนี้ไม่ใช่นะครับ ที่เห็นเมื่อกี้นะฮะเนาะ <laughs> อาจจะดูแบบหลอนๆหน่อยนะครับ ไม่ใช่นะครับ <laughs> ไม่ใช่เหมือนที่คิดนะฮะเนาะ <laughs> นะครับ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปใกล้ๆครับ ไฟแบบแรงนะฮะ ใช้ไฟแรงมากนะครับ ใส่ถังเหล็กนะครับ ใส่ถังเหล็กนะครับ สมัยโบราณโบราณนะฮะ ต้มเผื่อต้มเสร็จนะครับ ก็จะ นำมาใส่ถุงนะฮะ เพื่อส่งขายพรุ่งนี้เช้านะครับ ถุงละยี่สิบบาทนะครับ หนึ่งถุงมีอยู่ทั้งหมดสี่หัวเนาะครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆนะครับ นึ่งแบบโบราณนะฮะ บางคนแอบ คิดถึงนะครับ บรรยากาศบ้านๆ คิดถึงพ่อ คิดถึงแม่นะครับ ที่ทำไร่ทำสวนนะครับ ไม่มีโอกาสกลับบ้านเนาะ ก็ นำบรรยากาศแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ มาฝากใน คลิปวิดีโอนี้นะฮะเนาะ อ่ะ นี่ครับ หาดูยากมากนะครับ ส่วนใหญ่ไม่มีใครทำกันแล้วครับทำไร่ทำสวนเนาะ นี่ฮะ แต่หนุ่มนะครับ เอฟ บี สอง ที สันกำแพงนะครับยังทำไร่ทำสวนอยู่นะฮะวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับวันว่างๆนะฮะกลับจากการทำงานเนาะ ก็มาทำไร่ทำสวนนะครับปลูกผักสวนครัวขายนะฮะเนาะ ก็ใช้เวลากลางคืนนะครับต้มเนาะ พรุ่งนี้เช้าเราก็นำไปขายส่งนะฮะก็ ก่อนจบคลิปนะครับก็ขอฝากให้ทุกท่านนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ ขอบคุณมากนะครับ